นะกลับเมืองไทย รอนี่ ไม่แก่หรอก เราต้องตอกย้ำเหมือนเมื่อวาน นะตอกย้ำเหมือนเมื่อวานนะ Hello there. Good morning everyone. <laughs> เดี๋ยวเขาจะนึกว่าอยู่นั่นไงอยู่แถวแบบ สุไหงโกลกหรืออะไรต่างๆเนาะนี่เราอยู่ นิวคาสเซิลนะนิวคาสเซิลก็ถือว่า อีสานเนาะ เพราะฉะนั้นสำเนียงแถวนี้ก็แบบ เนาะเนาะเกาะเกาะ อ้ออ้อ <laughs> วะเออวะเออ <laughs> นะเวลา <laughs> เมื่อวานคุยเรื่องอะไรเมื่อวานพูดถึงเรื่องอะไร นะเรื่องอะไร รู้สึกเราจะวนๆเวียนๆอยู่แค่ อะไรนะ กินอิ่มนอนหลับนะถ่ายสะดวกใช่ไหม <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องหลักจริงๆนะในชีวิต
เมื่อวานกุฏิ
ถามว่า นะคุณครูไม่เล็กของเราเนี่ย ท่านให้ความสำคัญ เรื่องอะไรเป็นอันดับหนึ่ง เรื่องอะไรเป็นอันดับหนึ่ง เรื่องอะไรฮะ <laughs> ถ้าเราอยู่ในวัดแล้วก็บอกว่า ต้องให้ความสำคัญของ การสร้างบารมีเป็นอันดับหนึ่งนะใช่ไหม ต้องบอกว่า ท่านให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพเป็นอันดับหนึ่ง เรื่องความแข็งแรงเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง เพราะถ้าเราไม่แข็งแรงสุขภาพไม่ดี ทำอะไรก็ไม่สนุกแล้วล่ะ นะถูกไหมทำอะไรก็ไม่สนุกแล้ว นะ จะนอนก็ลำบากจะลุกก็ลำบาก จะทำงานก็ไม่ได้ นะ มันก็หงุดหงิดพอหงุดหงิดเสร็จก็อารมณ์เสีย อารมณ์เสียคนเดียวก็ยังไม่พอก็เป็นอารมณ์เสียให้กับคนรอบข้างด้วยเพราะฉะนั้น เรื่องการสร้างเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามจะทำอะไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพ นะ และสุขภาพส่วนใหญ่โรคร้ายที่มาส่วนใหญ่เป็นโรคอะไร <laughs> นะ โลกของผู้มีอันจะกินนะ <laughs> ลองดูสิผอมๆนะผอมๆนะผอมๆไม่ค่อยเป็นอะไร ไม่ค่อยเป็นอะไร ไอ้ประเภทมีอันจะกินคือมีให้เลือกกินกินได้เยอะ นะพวกเนี้ย เข้าโรงพยาบาลบ่อย ไขมันเยอะ นะหรือว่าไอ้สิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายมันเยอะ เพราะฉะนั้นท่านจึงเลือก นะที่จะ ทานอะไรเข้าไป นะ จนกระทั่งถึงคุณยายก็บอกว่าฝากให้หลวงพ่อเนี่ย ฝากวัดให้หลวงพ่อช่วยดูแลด้วย ท่านก็เดินตรวจวัด สิ่งพอเวลาท่านเห็นอะไรในการเดินตรวจวัดเนี่ย ท่านก็จะรีบทำนะแล้วก็จะรีบเตือนเลย มีอยู่วันหนึ่ง ท่านก็เห็นอุบาสิกา โดยปกตินะ พอเวลาลูกๆอุบาสิกาหรือลูกพระก็ตาม พอลูกพระเห็นหลวงพ่อมาเนี่ยก็จะยืนเข้าหาท่านแล้วก็ยืนประนมมืออย่างนี้เนาะ แต่ถ้าอุบาสิกาอุบาสก <coughs> ถีบจักรยานมานะทำไงต่อถ้าถีบจักรยานมานะจะ จอด <laughs> จะจอดนะจะหยุดพอหยุดเสร็จปุ๊บก็ ลงจักรยาน แล้วก็ค่อยๆเดิน นะก็คือลากไป ค่อยๆเดินช้าๆให้หลวงพ่อท่านเดินผ่านไปก่อน นะ ในขณะเดียวกัน ท่านเห็น ลูกอุบาสิกา นะเดิน อยู่ท่านบอก หยุดก่อนอู้หู นะ น้องคนนั้นก็ตกใจสะดุ้ง งานเข้าและอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ท่านก็บอกว่า มึงดู ก้นมึงอะเบี้ยว <laughs> ทำไม อ่ะลองเดินดูลองเดินดู พอเดินดูเนี่ยก็จะเห็นว่า เดินกระเพกอะ เดินกระเพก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  <coughs> ท่านบอก รู้ตัวไหมเนี่ยว่าเดินกระเพก บอกไม่รู้ เนี่ยเดินกระเพกจากไหน ดูอานจักรยานดิ เองลงไปดูยาอานจักรยาน มันสูงข้างต่ำข้าง พอเวลาสูงข้างต่ำข้างพอเวลาถีบไปเนี่ย เนาะถีบไปถีบไปถีบไป เส้นในร่างกายมันจะรักษาสภาพสมดุลเองถูกไหมฮะ ถ้าอานที่มันสูงขึ้นใช่ไหม แต่ร่างกายเราก็จะปรับเอียงใช่ไหม โอเคแล้วเราก็ถีบอย่างเงี้ย ถีบอย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงเป็นวันนะแล้วก็ถีบอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวัน นะสิ่งที่ตามมาคืออะไรฮะ เส้นมันยึดทั้งตัวนะเบี้ยวฮะ พอเวลาเบี้ยวคือเดินเบี้ยวอ่ะ เดินกระเพกกระเพกกระเพก เจ้าตัวยังไม่รู้เลยอะ หลวงพ่อท่านทัก ไปดู สิ่งแรกที่ปรับก่อนเลย 1. ปรับอาน ให้มันสมดุลให้มันตรง 2. ไปปรับสันดาน <laughs> ให้เป็นสันดานที่รักในการที่จะสังเกต สิ่งที่อยู่รอบตัว สิ่งที่อยู่รอบข้างและก็สังเกตตัวเองให้มากๆนะ แล้วเดี๋ยวอีกสักวันถ้าไม่รีบแก้ไข ต่อไปอ่ะ ก็จะเดือดร้อน ไม่ใช่แค่ตัวเองเดือดร้อน นะหมู่คณะก็จะต้องเดือดร้อน พอเวลาไม่สบายก็ต้องมีคนไปตามดูแลเอาใจใส่อีก เป็นภาระต่อวัดต่อพระพุทธศาสนาต่อสังคม นี่ไง โอ้ท่านแทงทะลุเลย มีวันหนึ่งฮะท่านก็ เดินตรวจวัด หลังงานบุญใหญ่ ในทุกงานบุญใหญ่เนี่ยก็จะมีการ เก็บขยะรอบวัด พอท่านเดินไปท่านก็เรียกลูกเณรไป ลูก ไปกันให้หมด เนาะ ตอนนั้นจะเป็นลานธรรมที่ซึ่งยังไม่ได้ เป็นลานธรรมแบบนี้จะเป็นลานดิน แต่เอาไป แล้วก็ให้สามเณรนี่นะฮะ เดินยืนเรียงแถว ยาวเลยหน้ากระดาน แล้วก็ให้ถือถุงดำไป เนาะถือถุงดำไปเดินไป ท่านบอก เห็นเพชรเห็นพลอยก็เก็บ ใส่เก็บทิ้ง เห็นไหมลูก เห็นครับก็เดินหน้ากระดานเก็บ เพชรพลอย พอเดินไปรอบนึงหมดยังลูก หมดแล้วครับน่ะหมดแล้วครับ โอเค เดินกลับลูกเดินหน้ากระดานเดินกลับ อีกรอบนึง ก็ได้เก็บอีกนะ แต่รอบแรกที่เห็นเนี่ยมันเห็นชิ้นใหญ่ๆถูกไหมฮะรอบแรกที่เห็นเนี่ยจะเห็นชิ้นใหญ่ๆ พอรอบสองที่เก็บกลับมาเนี่ย ชิ้นที่เห็นมันเริ่มเล็กลง เนาะโอเค หมดแล้วยังลูก หมดแล้วครับโอเคไปเดิน อีกหนึ่งรอบเดินกลับอีกหนึ่งรอบ หมดแล้วนะหมดแล้วครับโอเคเดินกลับอีกหนึ่งรอบ ก็ยังมีเก็บอีกแต่เก็บ ชิ้นที่มันเล็กลงไปอีก ละเอียดลงไปอีก ท่านก็เลย พอสรุปจบท่านก็บอกว่า เหมือนการที่เราทำอะไรเนี่ย ในครั้งแรกเนี่ยที่เราทำ มันทำแบบหยาบๆเนาะ มันทำได้เพียงแค่ผ่านผ่านหูผ่านตา พอรอบสองเนี่ยมันจะลงละเอียดลงลึกมากขึ้น นะ จนรอบสามมันเริ่มมีทักษะมีประสบการณ์ ไอ้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยมันจะเห็นหมดเลย นะเหมือนกับการอ่านหนังสือเช่นเดียวกัน ยิ่งอ่านกี่รอบ เราก็นึกว่าอ่านรอบแรกก็จบแล้วเนี่ยเข้าใจแล้วโอเคแต่พอรอบที่สองปุ๊บ มันจะเข้าใจในเนื้อหาที่มันละเอียดเข้าไปอีก พออ่านรอบที่สามปุ๊บ มันจะสามารถเข้าใจยังไม่พอมันสามารถเอาไปตรองตามแล้วก็พิจารณาตามได้ด้วย ความละเอียดมันต่างมันค่อยๆรับ ลุ่มลึกไปเรื่อยๆเหมือนกัน เวลาเราสังเกตตัวเองเนี่ย เราก็จะเริ่มเข้าใจตัวเองจากจุดที่ใหญ่ๆก่อนเนาะ แล้วพอสังเกตมากเข้าไปเข้าไปเข้าไป เราก็จะ เข้าใจตัวเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เรื่อยๆอันเนี้ยเขาเรียกว่า ฝึกหยาบ นะให้เป็นละเอียด นะ ถ้าเราฝึกหยาบๆข้างนอกได้เนี่ย สิ่งที่ตามมาคืออะไร เราจะ ตัดสินได้ นะเราจะตัดสินได้ ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี เนาะ พอตัดสินได้ปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือ ตัดใจแล้ว ตัดใจว่า ทำหรือไม่ทำเอาหรือไม่เอา ตัดใจเป็น เนี่ย ท่านก็เริ่มท่านทุกครั้งที่ท่านทำอะไรท่านเดินไปตรวจวัดหรือสิ่งต่างๆเนี่ย ท่านก็จะเก็บไอ้เรื่องราวพวกนี้มาสอนลูกๆที่เดินตามให้ความรู้ และทุกครั้งที่ หลวงพี่เดินตามท่านไป ท่านก็จะบอกว่า จำได้ไหม ครับ ครับคือจำได้จำไม่ได้ จำได้ครับตอนนี้ <laughs> ท่านก็บอก ถ้าจำไม่หมดก็จดไว้จำแล้วกัน เขาจึงเรียกว่าจดจำไง คือต้องจดไว้จำ เพราะถ้าฟังผ่านเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ลืมแล้ว นี่ เคย การที่ได้อยู่กับหลวงพ่อเนี่ยท่านเคยถามบอก ท่านถามนะลูกๆหลวงพ่อนี่เก่งไหมวะ เก่งไหม เก่งไหม
เก่ง
นะเก่ง เวลาถามหลวงพี่หลวงพี่โอ้หลวงพ่อเก่งมากครับ ถ้าเป็นฝ่ายเชียร์สายเชียร์นี่ก็จะยกนิ้วโป้งนะเก่งมากเก่งมากเก่งมาก <laughs> นะเก่งนะเก่งและดีด้วยนะ นอกจากเก่งยังไม่พอยังเป็นต้นบุญต้นแบบให้เราด้วย แล้วยังสามารถ เอาของที่อยู่รอบตัวเนี่ยสิ่งหยาบๆเนี่ย มาสอนเราได้ ด้วย ท่านบอก หลวงพ่อเนี่ยไม่เก่งหรอก นะคนที่เก่งเนี่ย มีอยู่ ใครเก่ง คนที่เก่งนู่นยายนู่น คุณยายอาจารย์นั่น เก่ง นะ หรือว่าจะเป็นหลวงพ่อธรรมะเนี่ยเก่ง ทำไมอ่ะ ขนาดคุณยายเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออก นะเขียนหนังสือไม่ได้ ยังสอนตัวเองได้ขนาดนี้ ไอเราเนี่ยอุตส่าห์ไปเรียน จบปริญญามาเนี่ย นะ ก็ไม่เห็นจะรู้เรื่อง ท่านเนี่ย อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้สอนตัวเองได้ พอเวลา ทั้งหยาบเนี่ยท่านก็ ละเอียดมากเลย ฝึกตัวได้ดีมากๆพอละเอียดเนี่ยก็ละเอียดฉิวทีเดียว พอเวลาท่านพูดเนี่ยท่านก็จะพูดถึง ท่านก็จะยกครูบาอาจารย์ ในทุกครั้งที่หลวงพี่รู้สึกเนี่ย ท่านก็จะยกครูบาอาจารย์ตลอดว่า ไม่ว่าจะเป็นคุณยายเองก็ตาม หรือว่าหลวงพ่อธรรมะเองก็ตามเก่ง แต่หลวงพ่อเองเนี่ย อดทน นะท่านเป็นคนที่อดทนนะ เวลาหลวงพ่อธรรมะท่านสั่งอะไรมาครับ ได้หมด คุณยายสั่งอะไรมาครับ นะได้หมด ได้จะยาย นะ ในสมัยที่หลวงพี่อยู่แล้ว ยังเป็นกุฏิหลังเดิมอ่ะ กุฏิหลังเดิมนะ ไม่ใช่กุฏิหลังปัจจุบันแล้วก็ไม่ใช่กุฏิที่หลวงพี่เคยสร้างถวายด้วยหลังเก่าเลยนู่นเลยสมัย ที่500ไร่ ท่านออกมาจาก196ไร่มาอยู่500ไร่ใหม่ๆหลังแรกเลย ตัวกุฏิหน้ากุฏินะหลังกุฏิเนี่ยก็จะเป็นห้องครัว ครัวเล็กๆสำหรับญาติโยมที่เข้ามาเอาภัตตาหารมาถวายแล้วก็มาเตรียมทำให้มันร้อนนะเนาะ ตอนที่หลวงพี่มีโอกาส ทำกุฏิถวายท่านท่านก็บอก เอาครัวเนี่ยไปไกลๆ <laughs> ทำไมเราก็ไม่รู้ทำไมเอาครัวไปไกลๆ เนาะ พอมาวันหนึ่งท่านบอก เองก็มาลอง มาสังเกตการดู เนาะสังเกตการ ในช่วงที่ท่านนั่งธรรมะ นะช่วงเช้า ตี 5 6 โมงท่านก็นั่งธรรมะ นะเสียงครัวก็ดังก้องก้องแก้งแก้ง จอกแจ๊กจอกแจ๊ก คนเอาภัตตาหารมาถวายแล้วก็ เมาคนนู้นเมาคนนี้ด่าคนนู้นด่าคนนี้ <laughs> ก็เลยถามท่านบอกหลวงพ่อฟังอย่างนี้ทุกวันเลยครับ กูฟังอย่างนี้ทุกวัน <laughs> แล้วฟังนาน ตั้งแต่ไหนฮะก็ตั้งแต่ที่มันมีครัวที่นี่แหละ เฮ้ยแต่ที่หลวงพี่แปลกใจคือว่าอะไร ท่านไม่เคยบ่นเลยนะ ท่านไม่เคยบ่นเลย ว่า หงุดหงิดรำคาญหรืออย่างไร ท่านมีความอดทนสูงเหมือนกับ ถ้าเรารำคาญอะไรสักอย่างเนี่ยนะแล้วต้องเจออย่างนี้ทุกวันน่ะทุกเช้าเลยอ่ะทุกเช้าทุกเพล นะแล้วเจอตอนไหนตอนนั่งสมาธิเนี่ยโอ้โหนี่สุดเซ็งเลยนะหลวงพี่ ถ้าเจอตอนนั่งสมาธินี่สุดเซ็งเลย แต่ท่านก็มีความอดทน พอเวลาท่าน เข้าไปในกลางท่านไม่ได้ใส่ใจอะไรเนี่ยท่านก็ปล่อยผ่านไป เนาะ ท่านก็บอก หลวงพ่อรู้หมดอ่ะ <laughs> รู้หมดใครเป็นยังไงอ่ะ เนาะ การที่ได้รู้ได้ยินเนี่ยก็จะทำให้เขา ให้เราเนี่ยเข้าใจ อะไรมากขึ้น นะ นี่แหละเป็นชีวิตที่ ท่านเนี่ยฝึกตัวเองมาตลอด ฝึกแล้วก็ยังเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับลูกๆที่เดินตามมาด้วย พระเนี่ยสำคัญอยู่ที่เรื่องอะไรพระสำคัญอยู่ที่เรื่อง <laughs> นะ พระเนี่ย สำคัญอยู่ที่เรื่องเวลา ลองสังเกตนะ ตั้งแต่พระธรรมวินัยที่ พระพุทธเจ้าท่านทรงบัญญัติไว้เนี่ย ให้มีการสวด หนึ่ง มีการสวดทำวัด นะ ทำวัดเช้า นั่งสมาธินะ บิณฑบาตนะบิณฑบาต กวาดลานวัด ถูกไหมนี่ไง หรือว่า จะฉันเพล นะ หรือว่าจะเทศนาฟังธรรม แล้วตอนเย็นก็ สวดมนต์นั่งสมาธิกันอีก ชีวิตพระเนี่ยถูกตีกรอบด้วยเวลา หลวงพ่อท่านก็อธิบายให้ฟังท่านบอกว่า มันเป็นอุปกรณ์ชั้นเยี่ยมที่สุดเลย นะชั้นเยี่ยมจริงๆถ้าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ทรงบัญญัติหรือว่า ให้มีกิจวัตร10นี่นะ เรื่องเวลาพระก็ไม่ได้ ถ้าเวลาไม่ได้ สิ่งที่ตามมาก็คือสุขภาพก็ไม่ได้ ถ้าสุขภาพไม่ได้ ชีวิตก็พัง ไม่ว่าจะเป็นชีวิตพระก็พัง ชีวิตที่เป็นฆราวาสก็พัง ท่านบอก เองก็ลองไปดูดิ นะลองไปดู ลอง ญาติโยมที่ตื่นสายๆเนี่ย นะตื่นสายๆ ถามว่า จะเจริญไหม ตื่นสาย ตื่นสักเที่ยงเนี้ย ได้ไหม ไม่เจริญแน่ สิ่งที่ตามมาคือ ก็ต้องไปดูว่าทำไมตื่นสาย พอตื่นสายปุ๊บ ย้อนกลับไปดูอ๋อ ตอนกลางคืนทำอะไร เนาะ พอตอนกลางคืนทำอะไรทำไมไม่หลับไม่นอน พอไม่หลับไม่นอนก็เลยตื่นไม่ไหว ก็เลยตื่นสาย อย่างนี้ สุขภาพเป็นไง ก็เสียเพราะอะไรเพราะมื้อเช้าไม่ได้ฉันเช้า ไม่ได้ทานอาหารเช้า สุขภาพก็เสีย ถึงแม้แต่ว่า ทานเช้าแต่ทานเช้ากี่โมง10 โมง ถ้าทานเช้า10 โมง แล้วเพลจะกี่โมง บ่าย 2พอเพลบ่าย 2เสร็จแล้วเย็นล่ะ นู่นเลยฮะทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม ท่านบอก ถ้าเวลาเพี้ยน สุขภาพก็จะเพี้ยน นะร่างกายของเราก็จะเพี้ยนหมด ชีวิตของเราก็จะเพี้ยนหมด มันก็จะบิดเบี้ยว ไปตามพฤติกรรมที่เราเป็นแต่ถ้าทุกอย่างเนี่ยมันลงล็อกลงเวลาเมื่อไหร่แล้วก็ ทุกอย่างมันก็จะ ตรง มันก็ตรงเรื่องตรงราวของมัน ชีวิตของเราก็จะ มีความสุขสุขภาพดีมีความสุข นะโอ้นี่ระฆังไม่ตีนะ <laughs> โอ้วันนี้
ระฆังหลับนะ
หลวงพระอาจารย์อุเทนท่านเมตตา
<laughs> ระฆังหลับ
<laughs> ปล่อยเทศยาวเลยเนาะ <laughs> ดีไหมเอ่ยดีไหม
ระฆังหลับ
นะอ้าวดีก็กดไลค์นะดีก็กดไลค์นะกดแชร์เยอะๆ ให้ ทุกคนที่ยังไม่ได้มาฟังเนี่ยเขาได้มารู้ว่าอ๋อนี่คือเป็นพื้นฐานของชีวิตจริงๆเลย คือความเป็นปกติของเราเนี่ย ถ้าเรารักษาพื้นฐานอย่างนี้ได้ ก็สามารถที่จะเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้ในอนาคต นะมาตั้งใจรับพร แล้วเราก็ตับตารวมใจ ให้จรดใจนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางความบริสุทธิ์ ให้กระแสบุญหลั่งไหล ให้ใจของเราแช่มชื่นเบิกบานผ่องใส ให้มีความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาสิ่งที่ดี ก็ขอให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้เป็นที่ดึงดูดแห่งทรัพย์สมบัติ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใจบุญค้ำจุน พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้ได้เข้าถึงพระธรรมกายรู้แจ้งแทงตลอด ในธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่าย และได้สร้างบุญสร้างบารมีไปมากๆ เพื่อได้ตามติดพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ตั้งใจรับพรนะ สัพพะโร คาวินิมุตโตสัมปัสสันตัมภวันจินโตสัมภเว รมติกันโตนิพุโตจันตุวังภวสัพพิติโยวิวันจันตุสัมภโรโควินันจตุมาเตภวัน ตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวันทนาสีลินสนิจังวุธาปจายโนจันตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง อาลัง
สาธุเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
อนุโมทนาบุญจ้า นะให้ร่ำรวยแข็งแรงพร้อมกับเบิกบานในธรรมนะ แล้วเราก็มาส่งกำลังใจพร้อมกับยิ้มใสปิ้งนะส่งกำลังใจ นะ นะซูมก็กดเลิฟแน่กดหัวใจ นะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะสาธุจ้า